อัน เดไฟกันไปเนาะ บึ้มมือมา บัดซีดกับสเปรย์กับไปสเปรย์ผ้าไฟไปวุ้ม <laughs> ได้ยินแต่ปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะยังใหม่ปีกมันซ่อมมึงอ่ะ
โลนลงใส่ปีกมันบินขึ้นบ่ได้
โอ้ใส่กลางพักตีนเขาได้อยู่
อืมเหยียบมันน่ะ
เป็นแผลบ่ล่ะ
เหยียบมันก็เลยกัด
นี่ว่าอันนี้ได้ครับ
เป็นแผลบ่ล่ะ
ฮะ
ใส่
แขวมันกัดนะ
นี่แล้วหมองเก้ามันนี่แล้ว
ใส่
สันต่อตอดตายหมดเลย
ไหนอะ
นี่
อีหลีเด้
แดงเลยเหรอ
อืม
ทนบาดแผลบ่ไหว
โอ้
ใส่สุดว่าหัน
สุดยอดคุณไปถอดเลย
เห็นแต่แลนแลนออกไปหน้าบ้าน
เมื่อไหร่ตั้งไหนน้องมันเข้าไปใน
ถอดปกเป๊กปกเป๊กนั่นนั่นเห็นบ่มันมาบินตามมัน
มันเข้าไปในมันหมวกกันน็อกไปดังมิ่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 งถอดออก
กระจกอยู่
หมุนเขาไปได้อะ
แม่ครับฉีดใส่หัวของเดี๋ยวฉีด
แล้วไฟดับดีหรือยังอะ
ดับดีแล้ว บาดนี้ก็เลย
แต่ว่าว่าหันมัน ดังปกแป๊กปกแป๊กอยู่แถวนี้แหละ
มันตายหมดแล้ว
แม่นบ่
ร่างบินพึ่งพึ่งมานอนฉีด
คือมัน มันนั่น
ตายหมดแล้ว
เฮ้ยนี่มันมาเจาะโอ้แม่น
ตัวที่มันสมเนาะตัวมันอ่ะ
มันเป็นตัวอีหยังอะสรุป
มาเนาะ มาถึงว่าถึงแม่ว่าเปิดก็เปิดแอร์แม่
นอนเว้น
เออเดี๋ยว
นัก
เดี๋ยว
นักผจญเพลิงไปขาแตน แตนตอด
มันตอดมันตอดตอดขาเนาะ ตอดลงตอด
วังเสาร์มันตอดข้อบ่
ตอดข้อ
เมื่อคืนเนาะ
บาดนี้มันมาตอด
อันอันอันหนูหนูได้ลูกอยุดอันถังเอามาใส่ใส่ไว้
ที่ใส่แม่ ทั้งทั้งหนองทั้งในทั้งไหน
ถังนอกนั่นล่ะลูก
ตะลิตัวไหน แตนตอด